بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال تعالى أيضا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ทุกคนที่เป็นอิสลามเนี่ยเขารู้ว่า เขาคือคนสองโลก เขาต้องกลับคืนไปสู่อาคิเราะห์ และเราจะทำอย่างไรในวันที่เรากลับคืนไปสู่อัลลอฮ์นั้นไปสู่อาคิเราะห์นั้นเรารอดพ้นจากอาซาบ พี่น้อง เรารอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ ถ้าจะพูดแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยพี่น้อง ทำไมล่ะครับ เวลาในดุนยานี้มีกับเราเยอะไหม วันหนึ่งกับคืนหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย พี่น้องครับ เวลาที่เราจะตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านตั้งใจฟังตั้งใจไปนั่งร่วมอยู่กับวงซิกรุลลอฮ์เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยสักชั่วโมงหนึ่งเรามีไหม หรือว่า มีให้กับเรื่องราวของดุนยาอย่างเดียวว่าจะกินอย่างไรจะอยู่อย่างไรจะนอนอย่างไรให้สุขสบาย ถ้าเราเป็นบุคคลคิดแค่ดุนยานี้อย่างเดียวแล้วแล้วก็ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เราจะเป็นบุคคลที่ไม่สามารถในการที่จะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ เพราะอะไรล่ะครับก็เนื่องจากว่าเรารับรู้ในเรื่องของดุนยาอย่างเดียวไม่รับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ มัจลิสอิลมิมัจลิสตะฟักกุฮิ สถานที่ที่หาความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา และสถานที่ที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนา มันเป็นเรื่องจำเป็นยิ่งนักไม่อย่างนั้นน่ะเราจะเคารพภักดีด้วยกับความเข้าใจศาสนาได้อย่างไร เราจะฟังศาสนาจะหาความเข้าใจได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องตระหนักแล้วก็จะต้องรับรู้ยิ่งถ้าเราเป็นพ่อด้วยเนี่ยนะพี่น้อง พ่อ ไม่สอนลูกในเรื่องราวของศาสนา ในขณะที่โรงเรียนหยุดเนี่ยเมษานี่หยุดเดือนกว่านะ พี่น้องเราเอาลูกของเราเนี่ยไปเข้าค่ายหรือไปเรียนในช่วงเดือนเต็มๆเนี่ยเรากล้าที่จะให้ลูกเราไหมหรือเราหวงลูกเราในทางที่ไม่ถูกต้องก็บ่นกับภรรยาบ่นกับแม่เด็กว่ามันเรียนเครียดแล้วสามัญนะครับจะเอาไปเรียนศาสนาอีกมันจะไปกันใหญ่นั่นแหละครับ พ่อแม่ที่เขาขายอาคิเราะห์ด้วยกับดุนยาของลูกถ้าเราเป็นบุคคลที่ขายอาคิเราะห์ด้วยกับดุนยาของลูกแล้ว การสอบสวนในอาคิเราะห์ จะถูกถามเรื่องของอามานะห์ที่อัลลอฮ์ฝากเราไว้ อะไรล่ะครับลูกเป็นอามานะห์ไหมตัวเราเป็นอามานะห์ไหมอามานะห์ไหมหลานเป็นอามานะห์ไหมเพราะอัลลอฮ์บอกว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานู กูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอโอ้บรรดากลุ่มชนที่อีหม่านแล้วทั้งหลายจงรักษาตัวเจ้าและครอบครัวของเจ้าให้พ้นนรก แสดงว่าพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกเรื่องราวของมารยาทเรื่องราวของศาสนาเรื่องที่จะแบ่งเวลาให้กับลูกพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับในบ้านเรานะ่ะมีกุรอานแปลไทยไหมมีหะดีษของท่านนบีบุคอรีมุสลิมที่แปลไทยไหมถ้าแปลไทยนี่ไม่ยากเลยถ้าหากว่าเรามีโอกาสละหมาดร่วมกับลูกยะมาอะห์ที่บ้านหลังจากเราละหมาดเสร็จแล้วเราก็หยิบอัลกุรอานที่แปลเป็นภาษาไทยนะอ่านแล้วก็ให้ลูกฟังแล้วก็แปลมาเป็นภาษาไทยที่บรรดาอุลามะเขาแปลเอาไว้ นั่นแหละครับลูกของท่านจะซึมซับในเรื่องราวเหล่านี้อย่างดีที่สุดแต่ถ้าพ่อแม่ไม่เป็นแกนให้กับลูกนะครับทั้งสองคนเลยรับรู้ในเรื่องราวของดุนยาอย่างเดียวผมถามว่าถ้าพ่อแม่จบชีวิตไปเนี่ยพ่อแม่ จะโดนถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบหรือไม่เราจะไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺเราจะยืนอย่างไรหรือในช่วงนี้เขาจัดค่ายกันพี่น้องพ่อแม่บางคนเนี่ยไม่สามารถในการที่จะให้ลูกไปเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลามได้ หรือไปก็ลูกต้องการที่จะเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยถ้าลูกเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยเนี่ยพี่น้องครับเวลาครูเผลอเขาก็ดูการ์ตูนครูเผลอเขาก็ดูดาราสรุปว่าลูกไม่ได้สักอย่างหนึ่งพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เป็นศาสนาของลูกๆวาญิบที่พ่อแม่จะต้องให้ความจริงใจกับพวกเขาเหล่านั้น พี่น้องครับ มัจลิสอิลมิ อัฟฎอลุ มินมัจลิซิลอิบาดะห์วะฟีกุลลิค็อยร สถานที่ที่มีการเรียนการสอนนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของศาสนานั้นมันเป็นสถานที่ที่ประเสริฐกว่าสถานที่ที่ทำอิบาดะห์ และในทุกๆความดี พี่น้องเชื่อผมหรือเปล่าล่ะ ว่าสถานที่ที่มีการเรียนการสอนในเรื่องราวของศาสนานั้น ประเสริฐยิ่งกว่าสถานที่ที่ทำอิบาดะห์และในทุกๆความดี ยังไงล่ะครับพี่น้องครับ ถ้าทำอิบาดะห์แบบไม่รู้ศาสนาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับหรือไม่ ถ้าทำศาสนาถ้าทำอิบาดะห์ในสภาพที่ไม่รู้ว่าฟาติฮะห์อ่านช่วงไหน ซูเราะห์อ่านช่วงไหน และท่านจะได้รางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร ซาลิกะลิอันนัลอีมานะอัลอินเมนเพราะอันนี้แหละครับอีมานของคนที่มีความรู้อีมานของคนที่มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานั้นอักวาวะอับดอลุมินันอีมานีอันยะเลน มันจะต้องเข้มแข็งกว่าและประเสริฐกว่าอีมานของคนที่ไม่รู้เรื่องราวของศาสนาเลย พี่น้องครับ ถามว่าใครเป็นผู้ประทานริสกีให้กับเรา ที่เราประกอบอาชีพอยู่ทุกวันเนี่ยใครเป็นผู้ประทานริสกีให้กับเราเรารู้ไหมทุกคนรู้ครับว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกีให้กับเรา เมื่ออัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกีให้กับเราแล้วเนี่ย ทำไมเราจึงไม่แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์แบ่งเวลาในช่วงที่กลับบ้าน นะครับในช่วงละหมาดมักริบแล้วเนี่ยกว่าจะถึงอิสาเนี่ยเป็นเวลาเกือบชั่วโมง ทำไมเราเอาไม่เราไม่เอาเวลาเหล่านั้นมาอ่านกุรอานแล้วก็ดูความหมาย ถามว่าทำไมล่ะอ่านกุรอานและต้องรู้ความหมายและต้องดูความหมายด้วยเพื่อท่านจะได้รู้ว่าบุคคลที่อัลลอฮ์เมตตานั้นคนประเภทไหนบุคคลที่เตาบะห์ตัวและอัลลอฮ์จะทรงรับนั้นคนประเภทไหนบุคคลที่อิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะทรงให้อภัยนั้นคนประเภทไหน แต่ถ้าท่านอ่านกุรอานแล้ว ไม่รู้ความหมายเลยเนี่ย อันตรายที่สุดครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเราก็อาจจะเป็นคนที่ละหมาดแบบโง่เขลาละหมาดแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยฟาติฮะห์ก็อ่านไม่ถูกหรืออ่านถูกอ่านมาหลายปีแล้วแต่ไม่รู้ความหมายเนี่ยเราอาจจะละหมาดด้วยและก็ทำชีริกด้วยไงเพราะเราไม่รู้ความหมายอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีนเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราขอคารวะเราขอกราบไหว้เราขอบูชาและเฉพาะเท่านั้นอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเมื่อผมพูดกับพี่น้องตรงนี้อย่างนี้แล้วเนี่ยพี่น้องเห็นหรือยังว่าความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานั้นมันสำคัญขนาดไหนพี่น้อง ฉะนั้นถ้าจะถามว่าทำไมต้องเรียนเรื่องของอิสลามให้รู้ด้วยและก็ต้องให้เข้าใจด้วย พี่น้องครับถ้าถามพี่น้องเนี่ยพี่น้องจะตอบผมถูกไหม ว่าทำไมจะต้องเรียนและให้รู้และเรียนและให้เข้าใจ เพื่ออะไรครับพี่น้องฉะนั้นเพื่อว่าเวลาเกิดวิกฤตเหมือนกับแผ่นดินไหวเนี่ยเราจะได้ไม่ขายศาสนาไงพี่น้องถ้าเราไม่มีความรู้และเราไม่มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเวลาเกิดวิกฤตเห็นคนเขาตายกันเขาวิ่งกันสารวันเนี่ยเราก็ตกอกตกใจและเราอาจจะเป็นบ่าวที่ขายศาสนาเพื่อให้รอดในดุนยา พี่น้องจำไหมนะดุนยาเนี่ยอย่าว่าแต่คนดีเลยรอด คนเนรคุณก็รอด คนอิสลามก็รอดคนกาเฟรก็รอดพวกยะฮูดและนาซอรอที่ไล่ฆ่ามุสลิมอยู่ในกาซาก็รอด แต่เรา ต้องการรอดในวันที่เราถูกดึงวิญญาณออกจากร่าง ทีนี้เราจะมีความมั่นใจกับอัลลอฮ์แค่ไหน ว่าเราสามารถในการที่จะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ ถ้าหากว่าเราไม่เรียนถ้าหากว่าเราไม่รู้ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจในเรื่องราวของศาสนาบางครั้งเราอ่านกุรอานแล้วก็ตัดทิ้งกุลมุฮัมมัดจงกล่าว อิงกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ถ้าพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์ ฟัตตะบิอูนีจงปฏิบัติตามฉัน และอัลลอฮ์ก็จะรักท่านแต่เราพี่น้องครับเชื่ออัลลอฮ์อย่างเดียวและไม่ปฏิบัติตามรอซูลแน่นอนครับเราอาจจะกล่าวกะลิมะห์ตอนจะตายไม่ได้วันนี้พบกันแค่นี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.